สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้นะคะ เดินไปซื้อของ แต่จะพามาชมอะไรค่ะ แปลกมากเลยอะ่ะ มาเจอต้นไม้อันเนี้ย มีตุ่มอะไรขึ้นเต็มเลยนะเนี่ย เห็นไหมคะ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นเนี่ยต้นแรกเลยนะเนี่ยที่เห็นเนี่ย แปลกมากอะ่ะ ดู ขึ้นตุ่มเต็มเลย เห็นไหมคะ ไม่รู้ต้นอะไร แปลกมาก ไม่ใช่เห็ดนะ แปลกมากเลยค่ะ จะว่าตาไม้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ขึ้นตุ่ม เต็มเลยอะ แปลกไปอย่างนะ สวยไปอีกแบบหนึ่ง แปลกแล้วก็สวย เนี่ย อันนี้จะขึ้นเยอะหน่อยนะคะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็มี แต่ขึ้นนิดเดียว ขึ้นเรียงกันเลย3ต้นเลย3ต้นสวยนะ อันนั้นขึ้นนิดนึง แต่พุ่มเขาสวยนะคะเนี่ย ดูสีเขียว เขียวสวยมากเลยอะ พุ่มเป็นพุ่มวงกลมสวยสวยเขียว สดชื่นอะ แปลกมากค่ะ เนาะ ดูขึ้นเป็นวงกลมวงกลม เป็นตุ่ม สงสัยตุ่มแบบ เป็นแบบ เก็บกักน้ำหรือเปล่าคะเนี่ย